สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว หมอของขวัญอวยยศเพื่อนรัก ตอกกลับดรามากล่องสุ่มพิมรี่พาย ลั่นอยากได้ทองได้รถให้ซื้อเอง จากกรณีพิมรี่พายหรือนางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์หรือแม่ค้าออนไลน์คนดัง ที่มีดราม่าตามมารัวๆหลังเปิดขายกล่องสุ่มราคาแพงหลากหลายราคา และมียอดเงินเข้าบัญชีหลังการขายถึง 100 ล้านบาทตั้งหลายครั้ง ก่อนมาเจอปัญหาเมื่อคลินิกความงามของแม่ค้าออนไลน์คนดังถูกลูกค้าออกมาโวย เนื่องจากไม่สามารถไปใช้บริการได้จริง และยังขายในราคาที่ถูกมากเพียง 5,000 บาท โดยเรื่องราวได้บานปลายหลังถูกแชร์ซ้ำว่าคลินิกดังกล่าวมีการรับหมอเถื่อนเข้ามาทำงาน จนทำให้ต้องไปแจ้งความเอาผิดหมอเก๊ที่หลอกลวง พร้อมตั้งค่าหัวถึง 100,000 บาท จนมาถึงดราม่าครั้งล่าสุด โดยมีลูกค้าเกิดความไม่พอใจ เมื่อได้รับกล่องสุ่มรหัสรักหนึ่งในราคา 10,000 บาท แต่เมื่อเปิดออกมาพบว่าสินค้าในกล่องจำนวนมากเป็นเครื่องสำอางตลาดนัดทำให้ตนรู้สึกผิดหวัง จนแม่ค้าคนดังต้องออกมารับผิดชอบอีกครั้ง โดยการคืนเงินแล้ว พร้อมกับแจ้งว่าเป็นความผิดพลาดของทีมแพ็คตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์หมอของขวัญหรือแพทย์หญิงของขวัญฟูจินิรันดร์ได้ออกมาทวิตข้อความว่า กล่องสุ่มก็คือกล่องสุ่มไหม ทำไมเวลาซื้อหวยแล้วไม่ถูกไม่ไปร้องเรียน มีดราม่ากับกองสลากบ้าง งง ถ้าไม่อยากได้เครื่องสำอางก็ไม่ต้องไปซื้อกล่องสุ่มเครื่องสำอาง ถ้าอยากได้ทองได้รถก็ไปซื้อทองซื้อรถ พร้อมกับติดแฮชแท็กว่ากล่องสุ่ม ก่อนที่จะลบข้อความดังกล่าวนั้นไปและทวิตข้อความอีกครั้งว่า ขอลบทวิตกล่องสุ่มเดิมเพราะเขียนสั้นไปคนไม่เข้าใจ กล่องสุ่มก็คือกล่องสุ่ม ถ้าได้ของในราคาไม่ถึงหมื่นเคลมได้ถือว่าผิด แต่ถ้าใครจะหวังเงินหวังทองอันนี้ไม่เห็นด้วย แต่ถ้าเป็นเรื่องของใกล้หมดอายุเสียหายก็ต้องเคลม แล้วพิมรี่พายก็ต้องแก้ไข ปัญหาคนเชื่อใจคนจ่ายหมื่นแล้วได้ของไม่สมราคา จบไม่ดราม่าทั้งนี้พบว่าหลังจากชาวโซเชียลได้เห็นข้อความดังกล่าวได้ทัวร์ลง และก็ได้รีทวิตข้อความของหมอของขวัญออกไปต่อว่า บางรายถึงกับตำหนิว่าเป็นการเข้าข้างพิมรี่พายในทางที่ผิด จนเหมือนเป็นแอดมินของเพจพิมรี่พายเอง และมองว่าครั้งนี้พิมรี่พายผิดจริง เพราะลูกค้าที่เป็นคนดังมักจะได้ของดีของราคาแพง ผิดกับลูกค้าคนธรรมดาหลายรายแล้วได้ของในราคาถูก คล้ายกับจงใจล็อกสินค้าในกล่องสุ่มให้ลูกค้าที่มียอดผู้ติดตามเยอะหรือคนดังนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ MGR Online อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ